เรื่องของการที่สรรพากรเองได้มีการขยายเวลาในการยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลก็ดี บุคคลธรรมดาก็ดี เบื้องต้นผมถามครับว่าณเวลานี้เนี่ยโค้งสุดท้ายในการที่จะยื่น ข้อแรกคือก็ถึงปลายเดือนนี้ที่ผ่านมามีคนยื่นแบบทั้งออนไลน์ก็ดีทั้งแบบกระดาษก็ดีมากน้อยขนาดไหนครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ถึงปัจจุบันอันนี้ต้องเรียนดรวิทย์ก่อนนะครับว่ามาตรการเลื่อนชำระภาษีเนี่ยเนื่องจากกรมสรรพากรเราเนี่ยเราเข้าใจดีว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราถึงมีมาตรการมาช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ช่วยคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยให้เงินอยู่ในมืออยู่ในมือเขานานที่สุดแล้วก็จริงๆมีมาตรการนอกจากเลื่อนชำระภาษีแล้วนะครับดรวิทย์เรายังมีการเร่งคืนภาษีให้เขาด้วยมีการ
อือฮึ
อืม
ลดอัตราภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยมีการลดอัตราภาษีช่วยต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเรื่องเลื่อนเนี่ย มันจะถึงปกติเนี่ยอย่างดรวิทย์คุณเฟิร์นเนี่ยผมมั่นใจว่า
ค่ะ
เสียภาษีเยอะแต่ละปีนะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยจะต้องยื่นในเดือนมีนาคม
อะ
ถูกต้องครับ
แต่ในปีนี้เนี่ยในช่วงโควิด
เสียช้าสุด <chuckles>
เราก็ขยับ
วันสุด last minute
มาให้มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นณจนถึงเมื่อวานนี้นะครับมีคนยื่นแบบมาแล้ว
ค่ะ
เก้าจุดห้า ล้านคนนะครับ
อืม
เก้าจุดห้า ล้านนะครับ
จากเท่าไหร่ครับดรครับ
จะเอ่อปกติปีหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณสิบล้านกว่า
โอ้ครับ
นะครับ
อ๋อ
แต่ปีนี้เราเราคิดว่าเราตั้งเป้าไว้สักประมาณสิบเอ็ดล้านกว่านะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าแต่ส่วนใหญ่นะครับตามธรรมชาติมายื่นกันช่วงนาทีสุดท้ายครับ <laughs> นะครับแต่ว่าตอนนี้เราเราด้วยมาตรการ โควิดเนี่ยนะครับเราป้องกันเราให้เป็น
ค่ะ
tax from home ถามว่าคนมายื่นออนไลน์เท่าไหร่ต้องอัปเดตดรวิทย์ว่าตอนนี้ประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นออนไลน์
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้เป็นความตั้งใจของกรมสรรพากรด้วยเพราะว่าเราต้องการให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราการที่เราทำดรวิทย์คงทราบดีที่
อะฮะค่ะ
อืม
คุณเฟิร์นทราบดีว่าเราทำเรื่อง Digital Transformation มาเยอะมากเพราะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้เราทำกระบวนการทุกอย่างตั้งแต่มาลงทะเบียนเสียภาษีจนกระทั่งชำระภาษีหรือขอคืนภาษีเนี่ยเราเป็นดิจิทัลหมด
อือ
ค่ะ
นะครับ
ฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอำนวยความสะดวกในเรื่องนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
อะฮะ
เนี่ยตอนนี้ก็คือมามายื่นแบบเป็นทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้ามีคนเขายื่นแบบล่าช้ากว่ากำหนด
แล้วก็ขอ
เขาจะมีความผิดอะไรไหมคะ หรือว่าเขาต้องเตรียมตัวอะไรหรือเปล่า บางทีแบบ โอ๊ย ยังรวมเอกสารไม่ครบเลย ไป work from home อยู่ต่างจังหวัดแบบนี้เป็นต้นเนี่ยค่ะ
แต่ที่จริงก็ต้องบอกคุณเฟิร์นว่าเนี่ยต้องฝากช่วยกันโปรโมทนะครับไม่อยากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากให้ให้ยื่นช้าเพราะว่าอย่างนี้ครับมันมีค่าปรับอันที่หนึ่งเขาเรียกว่าค่าปรับอาญานะครับถ้าเป็น
อือฮึ
อืม
อ๋อ
บุคคลธรรมดาเนี่ยก็ไม่เกิน สองพัน บาทอาจจะฟังดูไม่มากนะครับแต่สิ่งที่อยากนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีตัวภาษีที่ต้องชำระเพิ่มเติมเขาเรียกเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะครับ
อา ค่ะ
ไม่ใช่ต่อปีอันนี้เป็น
ต่อเดือน
ต่อเดือน
กฎหมาย
เก็บทุกเดือนค่ะ
ผม ผมไม่สามารถจะลดให้ใครได้เลย
อือฮึ
นะครับ ไม่มีใครที่สามารถจะลดได้เพราะเป็นอยู่ในประมวลรัษฎากร
ค่ะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยนะครับ ผมว่ามาก มากกว่าอาจจะมากกว่าหนี้นอกระบบด้วยซ้ำ
ใช่ <chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า อยากยื่นยื่นให้ทันเถอะครับ และกรมสรรพากรเนี่ยจริงๆตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าคุณมียอดเงินที่จะต้องชำระเกิน สามพัน บาท เราผ่อนได้สามเดือนโดยไม่มีดอกเบี้ยนะ
อ๋อครับ
อ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ืม
เนี่ย ผมอยาก แนะนำให้คนที่มีเงินได้นะครับ โดยเฉลี่ยง่ายๆเงินได้จะอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นเงินเดือนเงินได้จากการขายของเงินได้จากค่าเช่า ทั้งหลายเนี่ยนะครับผม จริงๆมันมีเกณฑ์ขั้นต่ำอย่างถ้าเป็นคนโสดเนี่ยนะครับถ้าเป็นเงินเดือนก็แสนสองหมื่นบาทต่อปีก็ประมาณเดือนละหมื่นแต่ถ้าเป็นคนที่ อาจจะไม่ใช่ได้รับเงินเดือนเป็นค่าเช่าค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มีห้องให้เช่ามี ทำเป็นยูทูบเบอร์ทำออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยถ้ามีรายได้เกิน
ค่ะ
หกหมื่น บาทต่อปีก็ประมาณเฉลี่ยเดือนละ ห้าพัน เนี่ย
อืม
ให้ อันนี้เป็นหน้าที่คือมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแต่การยื่นแบบนะครับต้องเรียนคุณวิทย์กับน้องเฟิร์นว่าไม่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเสียภาษีนะเพราะบางที
ค่ะ
ครับ
คุณอาจจะถูกหักหน้าที่จ่ายไปแล้ว
อือฮึ
ได้คืนด้วยซ้ำ
แล้ว ได้คืนด้วยด้วยซ้ำนะครับอย่างที่ผมบอกดรวิทย์เมื่อสักครู่นะครับบอกทางคุณเฟิร์นเมื่อสักครู่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเชื่อไหมครับว่าแบบที่ยื่นมาทั้งหมดเนี่ยเก้าล้านกว่าแบบเนี่ย
อืม
มีคนมาขอคืนภาษีนะครับประมาณสามล้านกว่าแบบ
ครับ
สามล้านกว่าแบบรู้ไหมฮะว่าเราคืนเงินช่วยโควิดไปแล้วเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท
สามหมื่นล้านบาท
อันนี้ก็เพื่อช่วยเพื่อช่วยคนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยต้องเรียนดรวิทย์จริงๆว่าและแบบที่ยื่นมาทั้งหมดนะครับผมต้องบอกว่ากรมสรรพากรที่เรามีปัจจุบันเราทำ Data Analytics เยอะเอาข้อมูลขนาดใหญ่มาวิเคราะห์เชื่อไหมครับว่าคนยื่นแบบทั้งหมดที่มาขอคืนทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราคืนไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อีก
<coughs> ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้คืนคนที่ไม่ได้ยื่นแบบแล้วไม่ได้คืนเนี่ยสาเหตุเพราะอะไรทราบไหมครับ หนึ่งที่ผมไปตรวจดูมานะหนึ่งอาจจะแบบว่ามีรายได้แล้วลืมลืมว่ามีรายได้อาจจะ
อ
อ๋อฮะโอเค
ตั้งใจหรือไม่
า
ไม่ได้ไม่ได้สำแดง
ตั้งใจไม่รู้นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ข้อมูล Data Analytics เรามีหมดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็พยายามเตือนคนบอกว่าเออถ้าเกิด คุณลืมเนี่ยนะอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยมายื่นแบบเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะโดนเสียค่าปรับเงินเพิ่มด้วยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยผมอยากจะบอกว่า
อืม ๆ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีมีรายได้พร้อม หลักฐานครบตรงนี้ ส่วนใหญ่เราจะไอ้ Data Analytics เนี่ยที่เรามาวิเคราะห์เนี่ยเราคืนได้เร็วเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแบบที่ขอคืนทั้งหมดเนี่ยประมาณสามหมื่น
ค่ะค่ะ
ล้านเนี่ยเราเร่งคืนไปแล้วเพื่อช่วยคนช่วงโควิดจะได้มีเงินเพราะฉะนั้นการยื่นแบบไม่ได้แปลว่าต้องมาจ่ายภาษีนะครับบางทีท่านอาจจะมีเงินโดยไม่รู้ตัวนะครับ
อ่าชัดเจนดรครับขออนุญาตอีกหนึ่งอย่างครับเศรษฐกิจแบบนี้แน่นอนว่าการเก็บภาษีเงินได้ก็ดีแวตก็ดีคงจะค่อนข้างยากที่จะให้ถึงเป้านะครับตอนนี้สถานการณ์การจัดเก็บเป็นอย่างไรกันบ้างและหลายคนห่วงแบบนี้ครับสมมุติว่าปีนี้ภาษีที่เก็บได้อาจจะค่อนข้างต่ำเดี๋ยวหน่วยจัดเก็บคงจะ active มากในปีต่อๆไปจะเป็นแบบนั้นไหมครับ
คือต้องเรียนนะครับว่าตอนนี้จริงกรมสรรพากรเนี่ยจริงๆเป็นกรมแรกๆเลยที่ออกนโยบายมาช่วยคนเรื่องภาษีก็อย่างที่ดร.วิทย์บอกนะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราเข้าใจดีแล้วก็พยายามช่วยผู้ประกอบการทุกอย่างเลื่อนชำระภาษีเร่งคืนต่างๆแน่นอนครับ
อืม
ในเรื่องของเป้าเนี่ยเราก็ต้องพยายามสิ่งที่กรมสรรพากรทำตอนนี้ก็พยายามแยกคนที่คนที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับเราก็พยายามช่วยตามมาตรการที่เราคุยกันไปแล้วนะครับแต่ก็จะมีบางธุรกิจนะครับดร.
อืม
วิทย์บางธุรกิจที่เขาได้ประโยชน์เราก็ตอนนี้ไอ้การทำ Data Analytics เราก็แยกออกมาเลยครับว่ากลุ่ม sector แล้วก็ธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากโควิดก็มีนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่น sector เรื่องเวชภัณฑ์เนี่ยแอลกอฮอล์ถุงมือยางอะไรพวกทั้งหลายพวกนี้ได้ประโยชน์จากโควิดเยอะนะครับ
อืม ครับ
พ่นยาฆ่าโควิดอะไรเงี้ยเป็นต้นพวกนี้แล้วก็ก่อสร้างกับภาครัฐเนี่ยโหยังเติบโตดี ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่าที่เราติดตามดูพวกนี้มันก็ยังเป็นคนที่
อือฮึ
ยังผมกรมสรรพากรเราเนี่ยก็พยายามแยกระหว่างกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากโควิดกับกลุ่มที่ ไม่ได้ประโยชน์นะครับกลุ่มได้ประโยชน์ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยนอกจากนั้นนะครับผมอยากจะเรียนว่ามันยังมีกลุ่มต่างๆที่ กรมสรรพากรเป็น ต้องบอกว่าตอนนี้คือกลุ่มที่หลบเลี่ยงภาษี
ค่ะ
คือ หลบเลี่ยงภาษีคือตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่
อืม
อืม
คือมันเพื่อความเป็นธรรมนะครับดร.วิทย์
ครับ
ทางคุณเฟิร์นเพราะว่า
ค่ะ
คุณดร.วิทย์กับคุณเฟิร์นคงทราบเวลาจ่ายภาษีเนี่ยจ่ายเยอะขนาดไหนนะครับสองท่านนี้
<chuckles>
แล้วลองคิดดูว่าอ้าวเพื่อนข้างบ้านเราทำธุรกิจเหมือนกันแต่เขาไม่หลบ
ค่ะ
โอ้ต้นทุนเยอะกว่า
ภาษีมันเกิดความเป็นธรรมไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็พยายามเอาข้อมูล Data Analytics เนี่ยมามาวิเคราะห์แล้วก็ target กลุ่มคนที่เขาหลบเลี่ยงภาษีนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงอยากจะแนะนำว่าจริงๆเนี่ยณวันนี้นะครับภายในสามสิบมิถุนายนจริงๆไม่ใช่เฉพาะแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับมันมีนิติบุคคลเราก็เลื่อนให้ครับดร.วิทย์
อืม
อืมอ๋อนิติบุคคลด้วย
บริษัท
ค่ะค่ะ
บริษัทที่อยู่นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
ปกติเขาจะต้องเสียเดือนพฤษภาเราก็ขยับมาให้เป็นมิถุนายนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใครที่ผมอยากจะเรียนว่าที่เคยอาจจะเคย ไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าหลบเลี่ยงภาษีเนี่ยผมอยากจะเรียนจริงๆว่าอันเนี้ยให้เพื่อความเป็นธรรมนะครับมายื่นแบบนะครับแล้วก็ท่านจะได้ไม่มีเบี้ยปรับเงินเพิ่มและกรมสรรพากรยุคใหม่เนี่ยนะครับเราต้องการเป็นเราเป็นเพื่อนเป็นมิตรนะครับไปได้ที่สรรพากรพื้นที่สาขาทุกแห่งนะครับมีคนแนะนำเรามีเรียกว่าทูตภาษีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
Tax Ambassador
อ่า
ไปหาเขาได้เลยไม่รู้คำนวณภาษีได้ยังไง
อืม
ทุกคนยินดีพร้อมที่จะช่วยนะครับว่าคำนวณอย่างไรนะครับไม่ต้องกังวลนะครับเราตอนนี้เราเป็นมิตรนะครับถ้าถ้าไม่อยากมาเจอนะครับมาโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ หนึ่งหนึ่ง
ครับ
หรือ
หกหนึ่งนะคะดรเอกคะมีสองคำถามทิ้งท้ายนิดนึงค่ะมีคนถามว่ายื่นภาษีกลางปีเมื่อไหร่นะคะ
นะครับ
อ่าฮะ
และอีกประเด็นหนึ่งคือเป้าปีนี้นะคะสำหรับรายได้ที่จะจัดเก็บได้จะต่ำกว่าเป้ามากน้อยแค่ไหนคะ
ครับภาษีกลางกลางปีนี้นะครับเรายังเหมือนเดิมนะครับก็ภกดห้าหนึ่งเนี่ยนะ
อ่า
ห้าหนึ่งอืม
ครับก็ เดือนสิงหาคมนะครับ
อ่า
แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ของพวกนิติบุคคลนะครับส่วนบุคคลธรรมดาเก้าสี่นะครับ
ค่ะ อือหือ
ก็จะเป็นช่วงเดือนกันยายนนะครับทีนี้ผมผมรบกวนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าเป้าจัดเก็บเท่าไหร่เนี่ยนะครับตอนนี้ผมให้ให้ตัวเลขอย่างนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยข้อมูลถึงเดือนพฤษภาคมนะครับตอนนี้เราเทียบกับปีที่แล้วเทียบกับเป้าเนี่ยผมว่าเทียบลำบากเพราะว่าเป้าที่เราตั้งไว้เราไม่ได้คาดว่าจะมีโควิดรอบสาม
อือฮึ
อ่า
แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเทียบกับเป้าลำบากมากเพราะว่าปีที่แล้วเราคิดว่าเงินภาษีจะต้องเข้าเดือนมีนานะครับแต่ว่าตอนนี้เป้าตอนนี้คงดูลำบากเพราะว่าฐานมันขยับไม่เหมือนกันแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าเทียบช่วงเดียวกันปีที่แล้วตอนนี้เราต่ำกว่าปีที่แล้วไปประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือตัวเลขที่ที่ผมคิดว่าแต่ผมอยากจะบอกคุณเฟิร์นว่าณวันนี้เนี่ย กรมสรรพากรเราเข้าใจดีครับว่าเป็นช่วงโควิดอ่ะแล้วผมคิดว่ามันไม่ใช่อะไรที่มันจะต้องมามาทำ
เร่งตัวเลข
แน่นอนเรื่องเป้าต้องพยายามทำ
เข้าใจค่ะ
ผมก็พยายามเอาคนที่อยู่นอกระบบเข้าระบบแต่ว่า ตัวเป้าเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่สาระสำคัญหลักอย่างเดียวที่เราเคยเคยดูตอนนี้เราต้องดูเรื่องช่วยคนด้วยนะครับ
หลัก ครับ
ค่ะค่ะแล้วมีคาดการณ์ไหมคะว่าปีนี้น่าจะเก็บได้ประมาณกี่ล้านค่ะ
ปีนี้เนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่าทั้งปีเนี่ยเราตั้ง คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วที่พยายามทำนะครับ
ค่ะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว
ให้ให้ใกล้เคียงกับปีที่แล้วทั้งที่เศรษฐกิจติดลบนะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ปีที่แล้วต้องเรียนคุณเฟิร์นว่า ภาษีสรรพากรจะต่างกับภาษีประเภทอื่นนิดนึง
ค่ะค่ะ
ภาษีสรรพากรส่วนใหญ่ภาษีเงินได้เนี่ยอย่างคุณเฟิร์นดรวิทย์อาจจะยกตัวอย่างบ่อยนะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าเป็นการทวงแต่ว่า
<laughs>
แต่ว่ารายได้มันมาจากของปีที่แล้วถูกไหมว่าดรวิทย์มีเท่าไหร่คุณเฟิร์นมีเท่าไหร่สรรพากรเนี่ยเราภาษีเงินได้เนี่ยมันขึ้นกับปีที่แล้ว
ค่ะ เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับอืม
ภาษีนิติบุคคลก็ขึ้นในรายได้ปีที่แล้ว
เข้าใจค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลของปีนี้ปีที่แล้วธุรกิจถูกกระทบเยอะนะครับแต่ว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับภาวะปัจจุบันครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับดรครับขอบคุณมากครับ
เข้าใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะดรเอก
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ